สวัสดีครับพี่น้องครับสุผู้สุคนที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยครับถูกหวยรวยเบอร์จะเก็บจะไข่จะจนครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งมันสำปะหลังอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมลงไว้ครับพี่น้องครับ สายพันธุ์แปดหนึ่งครับพี่น้องครับ แปดหนึ่งผมลงไว้ทั้งแปลงเลยครับ นี่คือแปดหนึ่ง หกเดือนพี่น้องหกเดือน นี่คือสายพันธุ์แปดหนึ่งพี่น้อง เนี่ยครับ สิบไร่ครับ หกเดือน จะเห็นได้ว่าหญ้าบ่มีเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ผมจะมีคำแนะนำจาก ประสบการณ์ที่ผมเฮ็ด มันสำปะหลังมาครับพี่น้องครับ ทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ย มัน บ่คือกันเลยครับมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ทฤษฎีเขาบอกอย่างหนึ่งแต่ว่าภาคปฏิบัติคือหน้างานเฮานี่ ก็คือเฮา ต้องเบิ่งเองแหละครับ อย่างทฤษฎีเขาบอกว่าให้ปลูกจากนี่ครับพี่น้องครับ ให้ปลูกระยะจากนี่ ระยะจากนี่ ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบครับพี่น้องครับ แต่สำหรับผมนี่ ผมจะปลูกแค่หกสิบครับพี่น้องครับ หรือประมาณจักศอกกว่าๆครับพี่น้องครับ ศอกกว่าๆเป็นยังผมยังปลูกจังสี่พี่น้อง เพราะว่าถ้าเขาปลูกลักษณะนี้หมายความว่า ภาคปฏิบัติเฮาครับ มันเฮาบ่ต้องได้สามครับ มันนี่เกิดดีแน่นอนครับบ่ต้องได้สามครับคือปลูกทีเดียวครับบ่ต้องสามครับพี่น้องครับ เราถามว่ามันจะลงหัวบ่แน่นอนครับพี่น้องครับ มันลงหัวอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเฮาปุ๋ยถึง ฉีดฮอร์โมนได้ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ จะเห็นได้ว่า ลำต้นนี่ใหญ่ครับงามครับ กับผมกากาว่าอีกจัก บ่เกินเดือนสองเดือนผมก็จะถอนแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามีคนสั่ง สายพันธุ์นี้ไว้ครับทั้งแปลงเลยครับ แล้วผมก็ได้รับปากเข้าไว้แล้วว่า ถ้าเขาพร้อมมือใดผมก็จะถอนให้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ทั้งแปลงครับบ่มีหญ้าครับ สิบไร่ครับ ปุ๋ยต้องถึงครับทุนต้องมีครับ โดยที่เราบ่ได้ไปยืมยืมผู้ใดครับ ปลูกพอประมาณ จะปลูกหลายจนเกินโตครับ ปลูกซ้ำที่เราดูแลได้ครับ อย่างผมปลูกทั้งหมดนี่มันมีอยู่สี่แปลงครับปลูกสี่แปลงทั้งหมดรวมห้าสิบไร่ครับ รถไถผมก็บ่ได้จ้างครับรถไถผมก็เฮ็ดเองครับ เนี่ยครับ แล้วก็การทำมันสำปะหลังพี่น้องครับ ขอให้มั่นใจในตัวตะของครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่แล้วครับ ขอให้มั่นใจในตัวตะของ ปฏิบัติ โดยที่เจ้าของที่เฮ็ดได้ครับ และก็หาความรู้จาก YouTube ครับ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จครับ กับผมก็มั่นใจว่า หลายๆคนก็ กว่าสิประสบความสำเร็จครับ สำเร็จแค่ปีเดียวครับ ปีที่สองมาก็น็อกครับ บ่ได้สำเร็จทุกปีครับ นี่แหละครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยพี่น้องครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนี่ ผมสิบ่ใส่คือหมู่เลยครับพี่น้องครับ เดือนกว่าๆเนี่ยผมใส่ปุ๋ยทางดินครับ พี่น้องครับ เดือนกว่าๆเนี่ยผมใส่ปุ๋ยทางดิน แต่ว่าการฉีดฮอร์โมน หรือว่าการฉีดปุ๋ยน้ำ อันนี้นะ ผมยอมรับว่าฉีดดูครับ ฉีดแทบทุกอาทิตย์ครับพี่น้องครับ เพราะว่าหยังติต้องเร่งต้นเร่งใบเร่งรากเขาครับ เพื่อเขามีความเจริญเติบโต แข็งแรงครับ พร้อมที่จะลงหัวให้เฮาครับ ถ้าเฮาดูแลดี สิ่งที่ตามมาก็คือ เฮาก็ได้ดีกันครับ แต่เฮาดูแลบ่ดีครับ สิ่งที่ตามมาของเฮาก็คือ ซ้ำเฮาดูแลแหละครับ นี่ครับสายพันธุ์แปดหนึ่งครับ สำหรับแปลงนี้ก็คือ มีพี่คนหนึ่งครับ จากบุรีรัมย์ครับ เพิ่นจองไว้แล้วครับ ทั้งแปลงเลยครับแปดหนึ่งครับ เพิ่นมาเบิ่งแล้วครับ แปลงนี้บ่มีโรคใบด่างครับ แปดหนึ่งครับทั้งแปลงครับบ่มีโรคใบด่าง ผมรับประกันได้ครับ ซื้อท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ขอให้ไปเบิ่งที่แปลงครับ ไปเบิ่งที่แปลงเอา เนี่ยครับ แปลงทุกแปลงที่ผมปลูกมาครับ งามทุกแปลงครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมือกู้มือตัดครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับว่าหัวจะดีขนาดใดแต่สำหรับผมนี่ครับ ผมได้ไปเบิ่งแล้วครับ หัวถือว่าดีมากครับ ผมได้ไปขุดเบิ่งแล้วครับ อยู่มันกลางๆเนี่ยครับ กลางๆเนี่ย ผมได้ไปขุดเบิ่งแล้ว เดี๋ยวมือถอนมือเอาคนงานมาตัด เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งอีกเทีนึงครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อครับ ขอให้ร่ำให้รวยครับ สวัสดีครับ